สวัสดีครับ Monday Talk วันนี้ครับกลับมา review หนังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ไม่ได้ review กันไปหลาย episode เลยทีเดียว ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะดูตั้งแต่แรกเพราะว่าไม่ค่อยชอบพระเอกนะครับก็คือเล่นโดย Channing Tatum สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างขี้เก๊กในสายตาผมนะฮะหลายๆคนอาจจะชอบก็ก็ก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่า ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบดูหนังกีฬาแล้วก็ชอบพระรองนะครับที่เล่นโดยมาร์ค รัฟฟาโลนะครับก็เลยเปิดใจลองดูสักนิดหนึ่งว่าจะดีมากน้อยแค่ไหนหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Foxcatcher ครับ ถ้าใครได้ติดตามข่าวนะครับก็คงจะรู้พล็อตเรื่องทั้งหมดแล้วนะครับโดยที่ผมไม่ต้อง spoil เลยทีเดียวเพราะว่ามันเป็นข่าวใหญ่ในวงการกีฬาและก็วงการธุรกิจในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ด้วย มันเป็นเรื่องของมหาเศรษฐีที่ชื่อจอห์นดูพอนต์นะครับหรือที่คนไทยชอบเรียกกันว่าดูปองดูปองเนี่ยนะครับ เขาเป็นคนที่ชื่นชอบในกีฬามวยปล้ำมากจนกระทั่งตั้งทีมมวยปล้ำที่ชื่อว่า Foxcatcher ขึ้นมา และดึงตัวนักกีฬาแววดีเข้ามาในทีมพร้อมกับจัดหานักกีฬาระดับแชมป์โอลิมปิกมาเป็นโค้ชด้วย ฟังดูแค่นี้ก็คงจะโลกสวยเหมือนเรื่องราวในวงการกีฬาที่เคยได้ยินกันมานะครับแต่บังเอิญว่าจอห์นดูพอนต์เนี่ยนะครับเป็นคนไม่ธรรมดาเขาเกิดมาในครอบครัวที่แตกร้าวพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เขาอายุสองขวบ การเติบโตมากับแม่ในตระกูลชั้นสูงอย่างดูพอนต์ซึ่งร่ำรวยแล้วก็มีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ มีทรัพย์สินแล้วก็ที่ดินมากมายหลายพันไร่รายล้อมไปด้วยผู้คนที่พร้อมจะอุ้มชูเอาอกเอาใจและแน่นอนว่ามีผู้เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์มากมายเช่นเดียวกันทำให้จอห์นได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างที่เด็กทั่วไปไม่สมควรจะได้รับ เขาแทบไม่มีเพื่อนเลยนะครับแม้แต่เพื่อนบ้านก็ไม่มีเพราะที่ดินกว้างใหญ่ไพศาลจนไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่ตรงไหน เขาเป็นลูกคนสุดท้องพี่ๆอายุห่างกว่ากันมากเลยนะครับตามประวัติแล้วเนี่ยนะฮะจอห์นนั่งกินข้าวคนเดียวตั้งแต่เด็กในห้องอาหารจนอายุสิบกว่าขวบ การอยู่คนเดียวการขาดความอบอุ่นการไม่มั่นใจว่าคนที่เข้าหาหวังดีหรือประสงค์ร้ายก็พอกพูนจนทำให้จอห์นเนี่ยกลายเป็นคนแปลกๆในสายตาของคนรอบข้างแล้วก็เริ่มมีอาการพารานอยด์หรือว่าหวาดกลัวที่จะถูกทำร้ายครับ ในช่วงที่ตั้งทีม Foxcatcher จอห์นดึงสองพี่น้องเดฟ ชอลส์กับมาร์ค ชอลส์นะครับเข้ามาเป็นนักกีฬาในทีมพร้อมกับเป็นโค้ชให้กับนักกีฬาคนอื่นๆด้วย และเขายังเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับสมาคมมวยปล้ำสหรัฐอัดฉีดนักกีฬาไปแข่งขันกีฬามวยปล้ำในที่ต่างๆรวมถึงกีฬาโอลิมปิกด้วยครับ ตอนแรกทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นนะฮะเว้นแต่ว่าแม่ของจอห์นไม่เห็นด้วยและไม่เคยยอมรับสิ่งที่จอห์นทำแม่ของเขามองว่ากีฬามวยปล้ำเป็นกีฬาของชนชั้นต่ำ และเธอไม่อยากให้ลูกชายกลายเป็นชนชั้นต่ำไปด้วย
The sport of wrestling is a low sport, and I don't like to see you being low.
ซึ่งแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่จอห์นต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ในความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกนะครับ แต่หนังก็ได้แสดงให้เห็นว่าจอห์นเองก็แสวงหาความยอมรับจากแม่ของตัวเองมาโดยตลอด มีฉากหนึ่งครับที่แม่ของจอห์นแวะเข้ามาดูการซ้อมกีฬา จอห์นถึงกับวางท่าเป็นโค้ชที่คอยกำกับการสอนนักกีฬาอย่างจริงจัง ทั้งที่เขาแทบไม่มีทักษะการเล่นมวยปล้ำเลย นักกีฬาทุกคนต่างรู้ดีว่าจอห์นมีความผิดปกติทางจิตใจนะครับ แต่ก็พยายามมองข้ามมันไป อาจเป็นเพราะว่าโดยปกติจอห์นก็เป็นคนใจดีเอื้อเฟื้อนักกีฬาอยู่เสมอ เวลาไปแข่งขันหรือว่าออกงานสังคม เขาจะพาทุกคนขึ้นเครื่องบินส่วนตัวทุกครั้ง ไม่เว้นแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจในเขตนั้น จอห์นดูแลทั้งเรื่องที่อยู่อาศัย ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาอยู่ในที่ดินของตัวเองได้ มีสนามยิงปืนให้ฝึกซ้อม แม้กระทั่งบางครั้งก็ให้ยืมเฮลิคอปเตอร์ไปตรวจตราความสงบเรียบร้อยในละแวกบ้านอีกด้วย แต่อีกเหตุผลหนึ่งที่ทุกคนมองข้ามความผิดปกติทางใจของจอห์นไปก็คือ เกือบทุกคนหวังผลประโยชน์จากเขาเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนอยู่ได้ด้วยเงินสนับสนุนของจอห์นนั่นเอง อาการของจอห์นเริ่มหนักข้อมากขึ้น เขาเริ่มกลัวคนมาทำร้าย บางครั้งเขาพกปืนไปไหนต่อไหน หรือบางครั้งไปดูนักกีฬาฝึกซ้อมก็ถือปืนไปด้วย และบางครั้งก็เอาปืนยิงออกไปในทุ่งในป่าแถวบ้าน เพราะคิดว่ามีคนซุ่มรอทำร้ายเขาอยู่ แต่คนรอบตัวเขาแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะว่าจอห์นมีกีฬาที่ชื่นชอบอีกอย่างก็คือการล่าสัตว์ครับ การเห็นจอห์นยิงปืนหรือว่าได้ยินเสียงปืนในฟาร์ม Foxcatcher นั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติทีเดียว และแล้ววันหนึ่งจอห์นก็เริ่มหวาดกลัวสีดำ เขาไม่แต่งชุดดำอีกเลยฮะ เขาขายม้าสีดำในฟาร์มออกไป แล้วก็ลามไปจนถึงการไล่นักกีฬาผิวดำออกจากทีมทั้งหมด ทุกคนเริ่มอยู่ไม่สุขแล้ว แต่ก็พยายามทำใจดีสู้เสือ และคนที่สามารถคุยดีกับจอห์นได้มากที่สุดมาตลอดก็คือเดฟ ชอลส์นั่นเอง เขาเก่งในเรื่องของการต่อรอง แล้วก็มีทักษะในการเจรจา หลายๆ ครั้งที่นักกีฬาในทีมมีปัญหา เดฟจะเป็นคนที่เข้าไปคุยกับจอห์นให้แทน และทุกอย่างก็จะจบลงด้วยดี เดฟกลายเป็นคนเดียวที่ยังยืนยันว่าความผิดปกติของจอห์นนั้นไม่ได้มีอันตรายกับผู้อื่นเลย เขามีลูกเล็กสองคน ถ้าเขารู้สึกว่ามีอันตรายจริงๆ เขาคงพาลูกเมียออกจาก Foxcatcher ไปแล้ว นี่เป็นคำยืนยันที่ทำให้ทุกคนสบายใจและยังคงอยู่ในทีมต่อไปครับ จนในที่สุดการออกจากทีมของ Mark Schultz ซึ่งเป็นน้องชายของเดฟก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่น่าจะทำให้จอห์นเริ่มไม่พอใจเดฟมากยิ่งขึ้น เพราะเดฟต่อรองกับจอห์นว่าถ้ายังอยากให้เขาอยู่ในทีมต่อไป จอห์นจะต้องจ่ายเงินดูแลมาร์คด้วย ในหนังไม่ได้บอกว่านี่คือปัญหานะครับ ในขณะที่สารคดีอีกเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Team Foxcatcher ซึ่งสร้างขึ้นมาทีหลังหนังเรื่อง Foxcatcher นะครับ บอกในทำนองว่าแรงจูงใจที่ทำให้จอห์นไม่พอใจเดฟ เพราะดูเหมือนทุกคนจะรักเดฟด้วยความที่เดฟเป็นโค้ชและคอยแก้ปัญหาต่างๆให้นักกีฬามาโดยตลอด แล้วอยู่ๆวันหนึ่งจอห์นก็ให้คนขับรถพาเขาไปส่งที่บ้านของเดฟ พอเดฟออกมาทักทายเท่านั้นแหละครับ จอห์นก็ตะโกนใส่เดฟว่านายมีปัญหากับฉันใช่ไหม แล้วก็ยกปืนจุดสี่สี่แมกนัมขึ้นมายิงใส่เดฟไปสามนัดตายคาที่ครับ และเขาก็กลับไปฝังตัวในห้องนิรภัยในบ้านของตัวเอง จนกระทั่งตำรวจมาล้อมจับด้วยการตัดแก๊สตัดไฟ แล้วรอให้จอห์นออกมาจากบ้านเอง ในที่สุดศาลตัดสินว่าจอห์นดูพอนต์มีความผิดปกติทางจิตใจ แต่ไม่ถึงขั้นวิกลจริตนะครับ จึงให้จำคุก สามสิบ ปี จนกระทั่งจอห์นตายในคุกเมื่อปี สองพันสิบ มานี้เองครับ นอกจากเรื่องนี้จะเป็นเหตุสะเทือนขวัญในวงการกีฬาสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ ยังถือว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญในวงการธุรกิจด้วย เพราะว่าจอห์นดูพอนต์นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในเศรษฐีใน สี่ร้อย อันดับเศรษฐีของ Forbes นะครับ ที่ถูกดำเนินคดีข้อหาฆาตกรรม แน่นอนว่าเรื่องนี้นะครับก็อาจจะเป็นที่สงสัยของใครหลายคนว่าตกลงแล้วใครผิดใครถูกนะครับ เพราะว่าจริงๆจอห์นดูพอนต์เองก็มีปัญหาทางจิตใจ ถูกกดดันตั้งแต่เด็กได้รับความโดดเดี่ยว ได้รับความอุ้มชูมาตลอดเวลาทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ผิดสำหรับเด็กบางคนที่ต้องเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกันนะครับ จนทำให้เขาต้องเกิดความรู้สึกที่หวาดกลัวต่างๆ รู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็ถูกทำร้ายทางจิตใจมาโดยตลอด จนกระทั่งเกิดอาการพารานอยด์นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสงสารมากๆทีเดียวนะครับสำหรับคนที่เติบโตมาในสังคมแบบนี้ในครอบครัวที่เป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยมองว่าไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกครับ แนะนำกันไปดูนะครับสำหรับเรื่องนี้ที่ชื่อว่า Foxcatcher นะครับ แล้วก็สารคดีอีกเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Team Foxcatcher ทั้งสองเรื่องนั้นฉายใน Netflix เช่นเดียวกันครับ วันนี้มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ครับ ติดตามในตอนหน้า วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ